สื่อแดนกระทิงครับประโคมข่าวมาดริดเปลี่ยนแผนเรื่องเทรนต์แล้วหลังบอร์ดลิเวอร์พูลไม่ยอมทำแบบนี้ครับ ที บี อาร์ Sport ครับสื่อของสเปนเองออกมารายงานเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับว่าทางทีมเรอัลมาดริดนั้นเปลี่ยนใจแล้วที่จะเซ็นสัญญากับตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับแต่ที่ว่าเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนใจจะไม่เซ็นสัญญากับเทรนต์นะครับไอ้ที่ว่าเปลี่ยนใจเนี่ยก็คือเปลี่ยนใจจะไม่เอาแค่เทรนต์อาร์โนแค่คนเดียวต่างหากครับรอบนี้พวกเขาจะขอแบบแพ็คคู่ครับพวกเขานั้นตัดสินใจจะเซ็นสัญญากับทางเวอร์จิล ฟานไดค์มาร่วมทีมด้วยครับเพื่อที่ตัวของเทรนต์เองจะได้ไม่เหงาครับและทั้งคู่เองจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยหลังจากที่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเองเจรจากับนักเตะทั้งสองคนสำเร็จแล้วนะครับทั้งนี้ครับหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์จะเป็นคู่หูที่ดูลงตัวทีเดียวครับกับตำแหน่งที่มีปัญหาอยู่ของมาดริดนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับข่าวนี้ยังไม่ค่อยมีรายละเอียดมากสักเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฟังเอาไว้แบบเพื่อความบันเทิงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ